อุ้ยเหมือนมีคึกๆครับ โดนไหม อุ้ยโดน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  อุ้ยมีคึกๆแล้วครับ อุ้ย ปลาดุกนาหรือปลาดุกอุยสองตัวงามๆครับนี่วันนี้ได้โอ้โห อบไว้รอบสุดท้ายครับผมโอ้ยหอมไหมยาย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะ เขาบอกว่าเอาลอบมาดักปลาก็เหมือนเสือนอนกินเนาะวันนี้ได้กำหนดการกู้ลอบอีกแล้วนะครับเดี๋ยวตามไปลุ้นกันโดนไม่โดน ถ้าใครจำได้เรามีลูกเหล็กลูกหนึ่งนะลอบครับ ช่างณเดชไปยกมาแล้วนี่ได้2ตัวโตๆครับเป็นลอบเหล็กลอบเล็กๆนะครับ ได้กระช่อน <laughs> ได้กระช่อนนะได้กระสงใหญ่กับช่อนมาตัวหนึ่งครับนี่ วันนี้เราเริ่มกันด้วยลอบเหล็ก2ตัวครับเดี๋ยวไปดูลอบไม้ของเรา5ลูก ว่าจะได้ปลาอะไรบ้างครับวันนี้ไป มาเริ่มด้วยลูกแรกเลยนะครับมีไม่มีโดนไม่โดน อุ้ยเหมือนมีคึกๆครับ โดนไหม อุ้ยโดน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 อุ้ยทุกคนดู อุ้ย อุ้ยอย่างเยอะครับนี่ แม่ช่อนใหญ่มีกระสงมีครับ ปลาดุกนาด้วย เอาลูกแรกอย่างหมานครับนุ่นโอ้ย แม่ อย่างหมานครับแม็กมาดู โอ้โหลูกนี้ โคตรเด็ด นี่ โอ้กระสงนี่ตัวสวยๆครับ นี่ ช่อนใหญ่ครับ นี่ ช่อนใหญ่ ดู ตัวนี้ปลาดุกอุยครับ จับอันนะ
ปลาดุกนานี่นะ
ปลาดุกนาหรือปลาดุกอุยสองตัวงามๆครับนี่ แม่ ดูครับลูกแรกก็ครึ่งถุงอวนแล้วนะ ไปครับไปดูกันต่อ ลูกนี้เป็นไงครับ โดนหรือเปล่า อุ้ยมีขาวๆมีขาวๆอุ้ย หุย ดิ้นสนั่นเลยทุกคนนี่ แม่หลายตัวครับหลายตัว แม่ โดนกันอีกแล้วครับแหมวันนี้หมานเฉยเลย นี่ ปลากระสงใหญ่ๆครับแล้วก็มีปลาตะกับเนาะมีปลาหมอตายตัวหนึ่งครับ
บาสง
กระสง <laughs> อ่ะ
อ้าว
ไปอีกแล้วอ่ะ
ปากกลับก่อน ปากกลับ
<laughs> อาอยู่กับเราหลายคลิปแล้วก็ชักเริ่มเป็นนะมีอวดกล้องแล้วครับ
กระสง
แล้วก็ได้ปลาหมอนาแต่ตายนะอาเนาะ อ่ะทิ้งไป
ทิ้งนะ
ไปครับไปดูลูกต่อไป มีหรือเปล่า อู้ยมีคึกๆแล้วครับ อู้ย โหลูกนี้ก็โคตรหมานครับนี่ อู้ยปลาดุกหลายตัวแล้วก็มีปลาหมอไทยติดอวนอยู่นี่ครับติดคายนี่ แม่ดูนะนี่อ่ะ โอ้โหไม่น้อยครับทุกคน โอ้ย นี่ แม่ลูกนี้โดนปลาดุกใหญ่ๆงามๆหลายตัวครับ เทเลยเนาะแล้วจับง่าย <laughs> นี่ เอา มีปลาหมอติดอวนอยู่ตัวในอาอย่าลืม อ่ะนี่ ถุงครับ แม่ดูตัวอ่ะเอา ปลาดุกอุยเนาะบ้านเราอย่างนี้ กะโหลกจะป้านกลมครับนู่นที่แม็กอีกตัว
โบราณ
อ่ะ ปลาดุกนี่อันตรายนะครับ ใครจับหนูๆน้องๆก็ระวังกันหน่อยเนาะ ปลาดุกนาครับ ตัวนี้ต้องปล่อยไปแม็กสงสัยมันไปฟิตกัน จนเป็นรอยครับอ่ะ ปล่อยขึ้นไปก่อน เป็นแผลครับ นี่ปลาอาได้ปลาหมอนาอีกเนาะวันนี้ปลาหมอนาก็ตัวใหญ่ๆดีนะอ่ะ มา ปลาดุกออกมาแล้วตัวหนึ่ง <laughs> นู่นที่แม็กอีกตัว แม่ได้ 3-4 ตัวนู่นแหละครับปลาดุกอะ โอ้โหวันนี้ แจ็คพอตแล้วใช่ไหมแม็กอ่ะนายกชมกันหน่อย ยังไม่หมดเหรอ
ยัง
หมอเอา นี่ครับผมโอ้โหวันนี้นะจะเต็มหรือเปล่าเนี่ยแม็ก
เต็มมัน
ยังเหลือรอบอีก2ลูกเนาะ ไปครับไปชมกันต่อ ลูกนี้น้ำพ้นไปเยอะเลยครับ มีไหมแม็กอุ้ยมีอยู่มีอยู่ อุ้ยปลากระสง แต่กระสงตัวหนึ่งครับ ก็ยังพอได้ยังไม่อดนะวันนี้นะอา ลูกที่4ครับรวมลูกเหล็กด้วยก็ลูกที่5แล้ว อ่ะ <laughs> ไปครับไปดูลูกสุดท้าย จากคลิปก่อนจะเห็นว่าบริเวณนี้น้ำท่วมเท่าครึ่งแข้งเลยนะ มาวันนี้น้ำลดลงไปหมดแล้วครับ คลิปก่อนน้ำท่วมรอบเนาะคลิปนี้ ไม่ท่วมแต่ว่า หมานฝาคลิปก่อนเยอะนะทุกคน แล้วแต่จังหวะเนาะวางรอบมันก็ ไม่แน่นอนครับ มาครับลูกสุดท้าย โดนไม่โดน รอบใหญ่ๆแบบนี้เวลาปลาเข้าอ่ะต่อให้มากจริงๆมันก็ดูเหมือนปลาน้อยปลาตัวเล็กนะครับ เพราะว่ารอบมันใหญ่จริงชุดนี้ช่างเดชตั้งใจเอามาจะเอาขึ้นอ่างสะพานหินครับอ่างที่ เคยไปหากับพันตีอ่ะ แต่ว่าช่วงนี้มันยังติด ฤดูปลาวางไข่ก็ ต้องรอหมดสิ้นเดือนครับถึงจะขนไปได้เนี่ย นี่พอมี โอ้โห ได้ปลาหมอตัวหนึ่งครับ สรุปวันนี้ไม่ฟาวเลยครับได้ทุกลูก ปลาหมอตัวหนึ่งก็นับนานะ
นับเลย
ใครอยากเห็นรอบใหญ่ๆแบบนี้ขึ้นไปอ่างสะพานหินอ่างเก็บน้ำที่เราเคยไปหาปลากับพันตีกันนี่ สิ้นเดือนนี้รอครับจัดแน่นอน อ่ะ วันนี้ได้โอ้โห5 โลเผลอๆ6 โลไม่หลุดนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเราไปเทให้ดูกันชัดๆที่บ้านเนาะวันนี้เราได้ปลาอะไรบ้างไปครับ ไม่น้อยครับไม่น้อยคลิปนี้นี่ หมานจัดๆครับนี่กระสงใหญ่ กระสง ทางอีสานน่าจะเรียกว่าปลาอีจนนะทางใต้น่าจะเรียกช่อนชัยครับ ที่ไหนเรียกว่าอะไรอีกก็ทักมาแบ่งปันความรู้กันหน่อยเนาะจังหวัดตราดเรียกปลากระสงครับ แล้วก็ปลาช่อนเนี่ยเนาะไม่ วันนี้ได้ตัวใหญ่ๆงามๆละเยอะเลยครับผมปลาหมออีก แล้วที่สำคัญ ของดีมีราคานี่ ปลาดุกนาครับหรือปลาดุกอุยเนี่ยอย่างคลิปก่อนนี่ช่างเดชบอกครับถ้ากระโหลกป้านกลมแบบเนี้ยใช่ลำตัวป้อมสั้นสั้นกว่าปลาดุกทั่วไปหน่อยนึงแล้วก็สีข้างจะออกดำๆเหลือบๆเขียวๆเหลืองๆเนี่ยแหม่เด็ดเหลือเกินครับเนี่ยดูกระโหลก ใช่หมดเลยปลาดุกอุยครับ ปลาดุกนาเดี๋ยวนี้หายากนะทุกคน ทางบ้านช่างณเดชน์ก็ยังพอหากินได้ครับดูได้กี่ตัว1 2 3 4 5ครับผม แล้วก็ยังมี ปลาตะกับเนาะ หลากหลายปลานะครับคลิปนี้ถือว่ากูรอบแบบว้าวๆครับ แหม ก็เดี๋ยวปลาชุดนี้เนี่ยช่างณเดชน์จะแบ่งขายมั้งครับผมเพราะว่า กินคงไม่หมดเนาะอันไหนเหลือกินเราก็แบ่งขายนะครับ เดี๋ยวจะเอาปลาไปทำเมนูอะไรเดี๋ยวตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ครัวพื้นบ้านของเราวันนี้ทำอะไรยาย
ย่างปลาดุกจ้ะ
ย่างปลาดุกหรือปลาดุกย่าง
ปลาดุกย่างนะ
<laughs> ปลาดุกนาย่างนะยายปลาดุกอุยครับ
จ้ะ
อ่ะเริ่มเลยยาย เจอเมนูคุณยายเฉยวันนี้ปลาดุกย่างนะครับ เดี๋ยวยาย เฮ้ย ไหนย่างปลาดุกอะ เราใบตองไปลองทำไมอะ
ก็ลองมาให้มันติด
อ๋อโอเคโอเคแหม บอกย่างปลาดุกแต่เอาใบตองไปย่างครับ อ๋อจะเอาลองไม่ให้ปลามันติดกับแผงย่างใช่ไหม
เราจ้า จ้า
จากนั้นเอาปลาดุกที่เราได้กันมาเนี่ยไปคลุกซอสเนาะยาย
จ้าจ้า
ก็ใส่ซีอิ๊วขาว กระเทียมแล้วก็ผงปรุงรสอะไรเงี้ยเนาะ
จ้า
คลุกเป็นน้ำซอสครับ ให้มันออกสีดำๆสวยๆนี่ จากนั้นเอาปลาไปเรียงใช่ไหมยาย
จ้า
ยายตกใจครับเอาใบตองออกทำไม <laughs> วิธีย่างปลาไม่ให้ติด แผงย่างนะยาย
จ้า
นี่ครับวิถีโบราณวิถีคนแก่นะ นี่ แล้วจากนั้นเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วจ้ะ
แล้วต้องเอาอะไรปิดไหม
ปิดใบตองจ้ะ
นี่ ต้องปิดใบตองด้วย เพื่ออบมันไว้นะยาย
จ้า
จากนั้นก็ค่อยย่างไฟอ่อนๆนะยายเนาะ
จ้า
ไปแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ย่างไฟอ่อนเรื่อยๆครับใบตองไหม้แล้วก็เปลี่ยนใบตองใหม่ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆจากนั้นยายก็จะเอาน้ำหมักเนี่ยค่อยๆทาไปเรื่อยๆใช่ไหมยาย
จ้า
ไม้พายทายายเนี่ยคือใบตะไคร้ใช่ไหม
จ้า
ก็จะทำให้ปลาดุกย่างของเรามีกลิ่นตะไคร้อ่อนๆนะยายเนาะ
จ้า
นี่วิธีของคุณยายเฉยครับย่างปลาดุกใบตองเขาเรียกว่าปลาย่างห่มใบตองนะยาย
จ้า
ดูครับ โอ้ยน่ากินครับน่ากิน ค่อยๆอบค่อยๆย่างครับเปิดออกมาแล้วก็ทาอีกนะยาย
จ้า
นี่จะได้ฉ่ำๆซอสครับผม โอ้น่ากินจริงๆเมนูนี้นี่ เดี๋ยวเราทาแล้วก็อบกันอีกแป๊บหนึ่งก็จะสุกแล้วนะยาย
จ้า
อบไว้รอบสุดท้ายครับผมแหม่หอมฟุ้งไปหมดแล้วตอนนี้ สุกแล้วใช่ไหมยาย
สุกแล้วจ้า
อ่ะไหนดูครับมาเปิดดูกันหน่อย โอ้ยหอมไหมยายอ่ะเปิดออกไปดู นี่ ปลาดุกนาย่างซอส เขาเรียกว่าอะไรปลาดุกนาห่มใบตองของคุณยายเสร็จแล้วนะครับ น่ากินมากๆเดี๋ยวมาลองชิมกันครับผม ยายดูเนื้อกันนะ นี่โอ้ยเนื้อเหลืองจ่อยเลยครับ แบบนี้นะยายเด็ดสุดๆครับปลาดุกอุย แม่ อ่ะเอาเลยยาย แจ่วยายเนี่ยเป็นแจ่วพริกแห้งมันจะไม่มีค่อยมีน้ำนะยาย
จ้ะ
จะเป็นพริกแห้งตำแบบแฉะๆครับ กับข้าวสวยหรือกับข้าวเหนียวก็เด็ดเหมือนกันครับ โอ้ยคำนี้นี่กลืนน้ำลายตามยายแล้วนี่ เป่าก่อนนะยายเพิ่งลงจากเตา กลืนน้ำลายทิ้งก่อนครับ <laughs> เป็นไง ปลาดุกนาเนี่ยมันไม่ได้หากินกันง่ายๆนะยายเนาะ
จ้ะ
ปลาดุกอุยแบบนี้หายากครับอร่อยไหม เยี่ยมเนาะเต็มปากเต็มคำเลยครับ
อร่อยจ้ะ
ก็คลิปนี้หมานมากๆนะยายกับการกู้รอบ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวเอาไว้อีกสัก 2-3 วันเราไปกู้กันใหม่นะยาย
จ้ะ
ก็ใครชอบคลิปที่เราหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูบ้านๆแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ ให้เราด้วยนะยายเนาะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้ะสวัสดี
สวัสดีครับ
บายบาย
บ๊ายบาย